ข้าวเนี่ยระยะแรกก็คือระยะวัยอ่อน คือตั้งแต่หว่านไปจนถึงประมาณหนึ่งเดือนลูกช่วงนี้ต้องการไนโตรเจนและฟอสฟอรัสระยะแรกต้องการไนโตรเจนในการเจริญเติบโตในด้านการขยายขนาดฟอสฟอรัสในด้านการแตกกอความแข็งแรงของลำต้นและรากนะเพราะฉะนั้น N N กับ P นะต้องการช่วงช่วงระยะแรกเนี่ยมากพอระยะที่สองคือระยะ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเป็นระยะแตกกอสูงสุดก็ยังคงใช้ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสอยู่ในอัตราที่สูงกว่าระยะแรกทีนี้พอระยะที่สามคือระยะตั้งท้องคือตั้งแต่ประมาณห้าสิบวันขึ้นไปจนถึงเจ็ดสิบห้าวันตั้งท้องแล้วเนี่ยลูกมันก็จะเป็นระยะออกรวงระยะที่สี่ทีนี้ในช่วงระยะออกรัวรวงไปถึง จนถึงการสุกแก่เนี่ยมันก็จะเรียกว่าระยะออกรวงคือระยะต้นของการออกรวงระยะเข้าน้ำนมระยะโน้มรวงระยะพับพลึงแล้วก็ระยะสุกแก่คือพับพลึงจัดตั้งแต่ออกรวงมาใช้โพแทสเซียมเป็นหลักแต่ข้าวเป็นพืชชนิดหนึ่งที่แปลกกว่าอย่างอื่นก็คือว่าเมื่อรวงแก่แล้วต้นจะสุกแก่แล้วตายก็หมายความว่าเขาจะสลายธาตุอาหารที่สะสมไว้ในลำต้นเอามาเลี้ยงเม็ดทั้งหมดลูกเขาถึงได้เรียกว่าข้าวเนี่ยสุกบ่มใบนะบ่มใบคือเป็นสีเหลืองเขาก็จะเรียกว่าทุ่งรวงทองไงนี่คือลักษณะเฉพาะของต้นข้าว